นิดหนึ่งนะครับ <coughs> สวัสดีครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับเช้าวันศุกร์ที่ 17 เมษายนนะครับพ.ศ. 2563 นะครับตั้งวันนี้กับผมชตันจิตเวชนะครับ ก็จะบอกว่ากันด้วยเรื่องราว ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับในตลาดหุ้นไทยกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตนะครับในส่วนของ ประจำทุกวันนะครับผู้ติดเชื้อจำนวนผู้ติดเชื้อ ทำไมไม่ขึ้นโอเคไม่เป็นไรครับ ก็ ถือว่าสถานการณ์บ้านเราเมื่อวานนี้ก็จำนวนผู้ติดเชื้อก็น้อยลงนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับแต่มีผู้เสียชีวิตอยู่ก็ถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างดีนะครับก็เชื่อว่าน่าจะ สถานการณ์น่าจะคลี่คลายขึ้นเร็วๆนี้แหละนะครับก็เริ่มเห็นมีข่าวเรื่องของการที่จะพอจะปลดล็อกมาบ้างนะครับผ่อนคลายลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอาให้ชัวร์ก่อนดีกว่านะครับอย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะครับเดี๋ยวถ้ามันมากลับมาระบาดรอบ2รอบ3ไปนี่มันจะยิ่งหนักนะครับมันจะยิ่งเสียหายเพราะตอนนี้ในความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วนะครับเพียงแต่ว่า อย่าให้มันเกิดทับซ้ำขึ้นมาอีกก็แล้วกันนะครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับเมื่อวานนี้ก็ถูกแรงขายทำกำไรนะครับหลังจากที่ตัวของเซ็ตอินเด็กซ์ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ยังไม่ผ่านแนวต้าน 1,240 1,250 นะครับก็ทำให้เกิดแรงขายทำกำไรนะครับออกมาเมื่อวานนี้ขายออกมาหนักเลยนะครับดัชนีติดลบไปเนี่ย 35.95 จุดนะครับหรือ 2.91 จุดก็ลงไปทำจุดแทบจะปิดโลของวันเลยนะครับแทบจะปิดโลของวันเลยนะครับอยู่ที่ 1,200.15 จุดก็ยืนเมื่อวานนี้ยังไม่หลุดเลยนะฮะยังยืนเนี่ยก็แถวๆนี้แหละฮะ ก็น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของเมื่อวานนี้เลยนะครับ 1,200 จุด ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงต้อง ดูกันนะครับว่าเมื่อวานนี้เป็นแค่การขายทำกำไรเล่นรอบหรือเปล่านะครับหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรนะครับเมื่อวานนี้ สิ่งที่เห็นก็คือชัดเจนที่สุดนะครับเป็นเรื่องของการขายทำกำไรมากกว่านะครับ หุ้นหลายๆตัวเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เป็นตัวฉุดดัชนีขึ้นมารอบทีนี้เนี่ยก็ถูกขายลงมาแทบทั้งสิ้นเลยนะครับเมื่อวานนี้จะเห็นแดงแทบทั้งกระดานนะครับจะมีบวกเขียวเนี่ย แทบจะ หาตัวได้นะเมื่อวานนี้สวนเนี่ยมี CPO นะครับหรือแม้กระทั่งกราฟเองเนี่ยเมื่อวานดูเหมือนจะนะครับจะเขียวได้เนี่ย ตอนเปิดเทรดพาใหม่นะครับแถวๆ34 บาทกว่าเนี่ยก็ขึ้นไป แถวๆ37 ก่อนที่จะ สุดท้ายเนี่ยก็ขายแล้วก็ปรับตัวลงมาเนี่ยปิดไป 33 บาท 25 สตางค์นะครับหรือลบไป 1.61 บาท 65 สตางค์นะครับก็ถือว่าเมื่อวานนี้เทรดพา 1 บาทอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมาจังหวะที่เขาจะขายทำกำไรกันพอดีนะครับ ส่วน ตลาดหุ้นสำคัญนะครับเมื่อคืนนี้อเมริกานะครับก็ เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับเมื่อวานนี้ ก็ปรับตัวบวกขึ้นนะครับ 33.33 จุดนะครับ 23,537.68 จุด ก็ ทั้งนี้ก็เป็นเรื่องของ ความคาดหวังนะครับเกี่ยวกับการที่สหรัฐนั้นจะกลับมาเปิด ให้ดำเนิน เศรษฐกิจได้นะครับก็พูดง่ายๆก็คือจะผ่อนปลนเรื่องล็อกดาวน์นะครับในบางรัฐ แต่ก็ ไม่รู้มันจะเปิดได้หรือเปล่านะครับเพราะสถานการณ์ของอเมริกาตอนนี้คือมันแย่สุดในโลกนะครับไม่เหมือนอย่างจีนจีนเพิ่งจะเปิดเองต้องใช้เวลาถึง3เดือน3เดือนกว่าๆกว่าจะเปิดเมืองนะฮะอันนี้อเมริกาเนี่ยเพิ่งจะพีคตอนนี้ก็ยังพีคอยู่นะฮะคือมันยังอยู่ในจุดที่พีคยังไม่ได้ปักหัวลดลงนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อหรือแม้กระทั่งจำนวนผู้เสียชีวิตมันลดลงนะฮะผู้เสียชีวิตเนี่ยมันทำสถิติทุกวันเพราะนั้นก็ไม่รู้ทำไมนักลงทุนถึงไปให้เหตุผลตรงนั้นนะครับ แล้วก็ เมื่อวานนี้เองเนี่ยตัวของตัวเลขการขอสวัสดิการการจ้างงานของอเมริกาที่เปิดเผยมานะครับเป็นในรอบ3สัปดาห์เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ยังสูงนะครับ สูงถึง 5,240,000 ราย ก็มากกว่าที่คาดการณ์ไว้ราวๆ5ล้านรายก็เพิ่มมากกว่าเล็กน้อยแต่ก็ต่ำกว่าเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาถึงแม้จะดูว่าต่ำกว่าเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ยอดรวม3สัปดาห์เนี่ยเฉพาะ3สัปดาห์เนี่ย จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการแรงงานของอเมริกาหรือคนที่ตกงานเนี่ยที่อยู่ในฐานข้อมูลเนี่ย ที่ถูกต้องเนี่ย22ล้านราย3สัปดาห์นะครับ3สัปดาห์22ล้านรายซึ่งถือว่าไม่เคยปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะฮะ ในการขอสวัสดิการการจ้างงานของอเมริกาทำให้อเมริกาเนี่ยจำเป็นต้องอัดฉีดเม็ดเงินเชิงสภาพคล่องเข้ามานะครับอย่างที่เราเห็นกัน ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ยังมองว่าสถานการณ์มันยังไม่ได้ดีถึงขนาดที่ตลาดมันจะกลับมาได้นะครับแต่เช้านี้นะครับก็พอจะมีข่าวดีบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวเฉยๆนะครับยังต้องเช็คความถูกต้องต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับก็มีข่าวว่า ผลของการทดสอบยาต้านไวรัสนะครับที่ผลิตโดยบริษัท Gilead Sciences เนี่ย น่าจะเป็นของอเมริกาเหรอนะครับ ที่เขาบอกว่าสามารถมีประสิทธิภาพที่สามารถรักษาผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะครับ ก็ทำให้ตัวของดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับเช้านี้บวกไป800กว่าจุดนะครับล่าสุดนี่ดูนิดนึงก็ได้ ดาวโจนส์800กว่าจุดนะครับบวกไป800กว่านะครับ ก็บวกขึ้นนะครับสำหรับตัวของดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับ ส่วนราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ก็ทำจุดต่ำสุดนะครับปรับตัวลงไปเล็กน้อยครับคือทำจุดต่ำสุดในรอบ 18 ปีที่ปิดไปก็ 19.87 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับเช้านี้มี rebound ขึ้นมาแถวๆ20 เหรียญนะครับ20 เหรียญส่วนทองคำเมื่อคืนนี้ก็ลบไปเล็กน้อย8เหรียญกว่า8เหรียญ50 เซนต์นะครับอยู่ที่ 1,731 เหรียญต่อ ออนซ์นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของข้อมูลนะครับทางเศรษฐกิจทางตลาดหุ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ถ้าจะมองแบบนี้ของเราก็ลงมาแถว 1,200 อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็แอบหวั่นๆนะครับแอบหวั่นๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราดูกันนะฮะ ช่วงที่ตลาด เริ่มไซด์เวย์เริ่มพักฐานเนี่ย มันจะพักแล้วมันลงนะ อันนี้กังวลนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ตัวของฟิวเจอร์ดาวโจนส์ฟิวเจอร์มันจะช่วยได้หรือเปล่า ถึงแม้ว่าสถานการณ์บ้านเราเนี่ยจะดูคลี่คลายแล้วแต่บังเอิญว่ามันจะมีข่าว อย่างที่บอกนะช่วงต้นคือเรียกร้องกันให้ปลดเนี่ยอันนี้ไม่ได้ไป คือไม่ได้ไปตอกย้ำหรือซ้ำเติมคนที่เขาเดือดร้อนนะครับต้องยอมรับว่าตอนนี้มันเดือดร้อนกันทั้งหมดแล้วฮะคนเดือดร้อนมีจริงแต่ว่าภาครัฐเนี่ยอาจจะ ออก อาการเมาหมัดสเปะสปะไปหน่อยนะชกไม่ค่อยถูกเป้านะครับมันก็เลยปัญหามันก็เลยดูมีการเรียกร้องมีการประท้วงอะไรมากมาย แต่ถ้ามองในแง่ของภาพรวมเนี่ยตอนนี้สถานการณ์มันยังไม่ได้ให้ คลี่คลายแบบดีขนาดที่ว่า8หรือ 90% น่ะได้ดีจะให้ 100% ได้ยิ่งดีก่อนที่เราจะปลดอะไรบางอย่างนะครับอาจจะผ่อนปลนอะไรบางอย่างเพราะต้องถือว่ามาตรการที่เราใช้มาเนี่ยมันได้ผลเพราะนั้นต้องให้มันหยุดได้จริงๆแล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับถึงแม้บ้านเราจะหยุดเนี่ยแต่ข้างนอกบ้านเราเนี่ยยังไม่หยุดนะครับจากสิงคโปร์เมื่อวานนี้อยู่ๆติดเจอผู้ติดเชื้อสูงขึ้น700คนอ่ะอยู่ๆมันพุ่งขึ้นมาเลยอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ น่ากังวลอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราไปผ่อนคลายลงหรือไปเปิดประเทศแบบตอนนี้เราห้ามสายการบินข้างนอกเข้ามาจริงอ่ะแล้วก็ไปผ่อนให้เข้ามาได้เนี่ย เราก็ไม่รู้มันจะกลับมาติดรอบ2หรือเปล่าอะไรยังไงเพราะตอนนี้วัคซีนมันก็ยังไม่มีนะครับเพราะนั้นเราคงต้องดูแลของเราไปก่อนแต่ว่า อาจจะต้องเหนื่อยภาครัฐนิดนึงนะครับอาจจะต้องทำงานหนักแล้วก็เข้าไปดูแลเยียวยาให้มันทั่วถึงครอบคลุมถ้ามันทำได้เนี่ย ข้อเรียกร้องหรือว่าสิ่งที่เราเห็นตามสื่อต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นน้อยนะครับก็คือพยายามช่วยให้ได้ผู้รับผลกระทบให้ได้มากที่สุดเพราะวันนี้มันคงปฏิเสธไม่ได้หรอกครับไม่ว่าจะคนยากดีมีจนมันได้รับผลกระทบมากหมด เหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าบางคนที่เขาอาจจะ เป็นคนชั้นแบบรากหญ้าก็อาจจะได้รับผลกระทบเยอะหน่อยหรือว่าคนที่ตกงานอันนี้ภาครัฐก็ต้องเข้าไปดูแลนะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่มีก็คงต้องระดมเข้าไปก่อนนะครับเพื่อให้เราผ่านสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับก็หวังว่าแบบนั้นนะครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับ วันนี้ก็เริ่มมี บทวิเคราะห์นะครับออกมาเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามองสถานการณ์แล้วน่าจะไม่ทำจุดต่ำสุดแล้วนะครับซึ่งถ้าใครไปซื้อได้ในแถวตอนที่มัน900กว่าเนี่ยแล้วขึ้นมาเนี่ยเรามีกำไรเนี่ยก็ยินดีด้วยถือว่าเก่งนะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วไม่มีใครหรอกครับที่ซื้อได้ที่จุดต่ำสุดแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับว่าจะได้กำไรเยอะหรือเปล่าพอได้ขึ้นมาอาจจะขายไปแล้วเราไปซื้อใหม่ขาดทุนใหม่อันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็ถือว่าวันนี้คงจะไม่เห็นจุดต่ำสุดแล้วแหละถ้าเกิดมันไม่เกิดการระบาดรอบ2เข้ามาหรือว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะไรเข้ามาก็ไม่น่า จะกลับลงไปจุดต่ำสุดตรงนั้นอาจจะแกว่งได้นะครับ1,100อาจจะมีโอกาสลงไปได้เหมือนกันนะครับเพราะสถานการณ์มันยังไม่คลี่คลาย 100% นะครับแต่ก็ดาวไซด์มันคงจำกัดแล้วแหละนะครับเพราะเชื่อว่าจุดต่ำสุดเนี่ยมันคงอยู่แถวๆไตรมาส2เนี่ยคงต้องจบแล้วนะครับแล้วไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ยเริ่มที่จะเห็นไตรมาส3อาจจะพักไตรมาส4อาจจะเริ่มฟื้นปีหน้าอาจจะเริ่มฟื้นอันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ที่ณปัจจุบันคาดการณ์กันนะครับแต่ก็ยังไม่แน่นอนเสมอไปตรงนี้คงต้องติดตามปัจจัยเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าบอกว่าการคาดการณ์ระยะยาว คือต้องยาวจริงเลยโอเคมันกลับมาแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าจะมองแบบให้ชัดเจนถูกต้องเลยระยะภายในปีนี้เนี่ยมันคงจะไม่เห็นภาพชัดเจนหรือการมันฟื้นกลับมาเลยมันคงจะไม่ใช่ก็ต้องดูว่ามันจะจบโรคระบาดมันจบเมื่อไหร่นะครับแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจมันคง เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปมันคงมาแบบปุ๊บฟื้นกลับมาเลยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าทุกอย่างมันถูกเปลี่ยนโฉมไปหมดนะครับมันถูกเปลี่ยนไปหมดหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกตอนนี้นักวิเคราะห์ก็เริ่มมองนะครับว่าแถว 1,200 จุดเนี่ยน่าจะ เป็นจังหวะได้บ้างนะครับเริ่มที่จะเริ่มมองหาหุ้นได้เริ่มจะมีการแนะนำหุ้นได้จากก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะการให้ขายซะส่วนใหญ่หรือว่าการให้ถือเงินสดเยอะนะครับแต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นจุดที่แข็งแกร่งอะไรนะครับจาก 1,200 จุดเพียงแต่ว่าอาจจะมีจังหวะนะครับเรื่องของการที่ตัวหุ้นเนี่ยมันปรับตัวลงมาเยอะนะครับแล้วก็ถ้าช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ประกาศผลการดำเนินงานด้วยผลประกอบการไตรมาสหนึ่ง ก็จะมีบางบริษัทที่มีแนวโน้มนี่นักวิเคราะห์เขามองเลยว่า ผลประกอบการเนี่ยน่าจะออกมาดีสวนสถานการณ์สวนตลาดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะแนะนำหุ้นในกลุ่มนี้เข้ามานะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ ตัวของคำแนะนำนะครับที่เข้ามาต้องติดตามเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดนะครับว่าจะจบเมื่อไหร่การค้นพบวัคซีนนะครับสถานการณ์ราคาน้ำมันอย่างนี้นะครับตัวของ ผลประกอบการนะครับแล้วก็ตัวของมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจมาตรการเยียวยาเนี่ย ที่ออกมาเนี่ยมันจะสัมฤทธิ์ผลหรือมันจะแสดงผล ได้ รวดเร็วแค่ไหนถ้าเร็วกว่าที่คาดนะครับตลาดก็จะกลับมาได้เร็วนะครับแต่ถ้าช้ายืดเยื้อ แล้วไม่มีปัจจัยอื่นแทรกซ้อนเข้ามาตลาดอาจจะเล่นทรงๆไปแบบนี้นะครับลักษณะดูเชิงกันไปนะครับเล่นรอบกันไปสั้นๆในกรอบนะครับ แล้วก็ในส่วนของ คำแนะนำนะครับอย่างที่บอกก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะการเลือก ในเป็นรายตัวรายกลุ่มมากกว่านะครับโดยเฉพาะที่มองกลุ่มอย่างกลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่ม อาหารนะครับกลุ่มสื่อสารแม้กระทั่งกลุ่มไฟฟ้าซึ่งเดี๋ยวนี้มีกลุ่มโรงพยาบาลอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่ง 4-5 กลุ่มตรงนี้เนี่ย นักวิเคราะห์มองว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้าง safety นะครับคือค่อนข้าง defense นะครับ defensive นิดนึง นะครับ เป็นกลุ่มที่ น่าจะได้ประโยชน์นะครับได้อานิสงส์จากในส่วนของเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงได้จากมาตรการเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะทำให้ผลประกอบการนั้นอาจจะไม่ได้แย่ มากอย่างที่ในภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะพลิกกลับมาดีด้วยซ้ำไปเพราะได้ประโยชน์ แบบเหนือความคาดหมายอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มหลักๆที่นักวิเคราะห์ให้คำแนะนำอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็คงหากันไม่ยากนะครับในตลาดนะครับก็อันนี้ก็ดูภาพรวมๆหลายๆโบรกออกมานะครับไม่ได้ว่าเป็นโบรกไหนแต่เริ่มมีแล้วหลายโบรก 3-4 โบรกแล้วที่เมื่อเช้าดูข่าวนะครับก็นำมาพูดคุยให้ฟังกันนะครับอันนี้ก็เป็นในมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับส่วนในส่วนของนักลงทุนเองนะครับวันนี้แถวนี้ การลงทุนได้หรือยังมันจะเป็นคำถามอยู่ตลอดเวลานะครับยิ่งเห็นตัวของ SET Index เนี่ยปรับตัวขึ้นมาต้องบอกว่า ช่วงไม่ถึง สัก2สัปดาห์นะครับก็ค่อนข้างเร็วนะครับขึ้นมาแบบต้องบอกว่าในระยะสั้นเนี่ยดูเป็นขาขึ้นนะครับถึงเมื่อวานนี้อาจจะเสียส่งไป ก็จะมีคำถามนะครับว่าซื้อได้ยังซื้อได้หรือยังกลัวตกรถ นะครับกลัวตกรถ อันนี้ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องอยู่ที่มุมมองแล้วก็ข้อมูลในมือที่ท่านมีนะครับมุมมองในที่นี้คือท่านมองสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรประเมิน กับหุ้นหรือกลุ่มอุตสาหกรรมตัวไหนหรือว่าภาพรวมของตลาดเนี่ยมันตอบรับไป มากน้อยแค่ไหนในแง่ของปัจจัยกระทบที่เกิดขึ้นเข้ามานะครับ จะบอกว่าวันนี้ตลาดตอบรับไปเยอะ 3-40% ก็พอสมควร ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกัน แต่บอกว่าต่ำสุดหรือยังอันนี้ไม่มีใครบอกได้นะครับ โอเคละจุดต่ำสุดอาจจะไม่ได้ต่ำกว่าที่เห็นรอบที่แล้วแล้วแหละแต่ว่า จะลงไปอีกไหมเนี่ยคงไม่มีใครบอกได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ที่อารมณ์ของตลาดด้วยอยู่ที่ปัจจัย ที่จะเข้ามากระทบอีกนะครับส่วน การที่ตลาดนั้นในระยะถัดไป ประเมินกันแล้วจะเป็นอย่างไรอย่างที่บอกผลประกอบการแน่นอนครับออกมาไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยน่าจะไม่ดีแน่แต่ถ้ามองว่าไตรมาส3เริ่มส่งได้เริ่มยืนได้ไตรมาส4เริ่มฟื้น ปีหน้าเริ่มฟื้นอ่ะอันนี้น่าสนใจ เพราะว่าระยะอีก1ไตรมาสเนี่ยช่วงนี้เราต้องทำการบ้านแล้วเราก็มองหาหุ้นแหละ นะครับโอเคละผลประกอบการไตรมาส1อาจจะไม่ดีแต่ถ้ายังจ่ายปันผลดีๆ PE ไม่สูงมากราคาลงมาเยอะต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานที่เราประเมินว่าเขาจะฟื้นตัวอันนี้ก็น่าสนใจ นะครับอาจจะเริ่มทยอย นะครับค่อยๆใส่ไปทีละไม้แบ่งซอยเล็กๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ไปเต็มที่นะครับเราก็ดูไป ดูสภาพอากาศของตลาดไปถ้าไม่ได้มีอะไรแย่กว่าที่เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจะทยอยซื้อต่อก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันเกิดอะไรที่พลิกผันก็จำเป็นเหมือนกันนะครับก็ต้องยอมอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของการลงทุนมันเป็นเรื่องความเสี่ยงเราต้องยอมรับแต่ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่อย่างน้อยๆมันก็อาจจะคุ้มค่านะครับถ้าเราคาดการณ์ได้ถูก เราซื้อของได้ถูกวันนี้นะครับแล้วมันไปขึ้นจริงๆมันเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ด้วยเหตุและผลนะครับไม่ได้จินตนาการหรือว่าไม่ใช่การที่ คนนู้นบอกคนนี้บอกมานะครับ เราสิ่งที่เกิดขึ้นเอาข้อมูลข่าวสาร เอาปัจจัยพื้นฐานของหุ้นมาประกอบมาพิจารณานะครับทำการบ้านนิดนึงนะครับเราจะเห็น อย่างที่บอกถ้าเรามองได้นะครับประเมินอย่างนี้ในกรณีที่ อาจแชร์มุมมองส่วนตัวก็แล้วกันนะครับอันนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเป็นมุมมองส่วนตัวได้เห็นภาพเป็นการยกตัวอย่าง ส่วนตัวในมองว่าสถานการณ์น่าจะจบได้ภายในไตรมาส 2นะครับเพราะวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อหรือกราฟการพุ่งขึ้นของจำนวนติดเชื้อเนี่ยมันเริ่มชันน้อยลงนะครับถึงแม้จำนวนผู้ติดเชื้อมันยังมีแน่นอนครับเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมอยู่มันยังเยอะแต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยถามว่ามันเยอะไหมกับจำนวนผู้ติดเชื้อ2ล้านกว่าคนตอนนี้เสียชีวิตไปสักแสนกว่าคนเนี่ย มัน 10% ไม่ใช่อ่ะมันไม่ถึง 5% ยังไม่ถึงเลยอ่ะมันต่ำมากนะครับถือว่าอัตราการเสียชีวิตมันยังต่ำอยู่มากเพราะนั้น ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยมองว่า สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคือสถานการณ์มันน่าจะถึงจุดที่มันพีคแล้วเร็วๆนี้แหละนะครับถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์แทรกซ้อนอะไรหรือไม่มีการกลับมาระบาดรอบ2แต่วันนี้เรายังไม่เห็นนะฮะการระบาดรอบ2เพราะนั้นเราก็ต้องเอาจากปัจจุบันไว้ก่อนแต่ก็คิดเผื่อไว้เหมือนกัน นะครับแต่วันนี้ถ้ามองตรงนี้เนี่ยโอเคมันเพราะนั้นถ้ามันพีคแล้วมันก็ต้องลงถูกไหมทีนี้แล้วเวลาการลงเนี่ย มันขึ้นมาก็เทียบเคียงกันมันขึ้นมา1ไตรมาส ก็เอาให้มันลงสักประมาณ1ไตรมาสนะหยวนๆนะครับ มันได้มีกรอบนะครับแต่เราก็ต้องประเมินไปเรื่อยๆนะเป็นการกำหนดกรอบแล้วครับเพราะคงไม่มีใครผมคงไม่สามารถบอกได้ว่าอีก1ไตรมาสมันจะจบแบบ 100% นะฮะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีวางกรอบเพราะเราจะมองในเรื่องของการลงทุนมันก็ต้องมีการวางกรอบมีการวางรูปแบบเอาไว้วางกลยุทธ์เอาไว้ผมมองว่าประมาณสัก1ไตรมาสมันจะจบ คือมันจะเริ่มลงลงลงจนสถานการณ์ดีขึ้น นะครับ ทั่วโลกอันนี้มองทั่วโลกนะไม่ใช่เพราะบ้านเรา แล้วก็ เริ่มมีการผ่อนคลาย กิจกรรมทางเศรษฐกิจโอเคแหละการผ่อนคลายเนี่ยเราอาจจะเห็นเร็วกว่า1ไตรมาส อาจจะ กลางพฤษภาอาจจะมีบางประเทศ หรือบ้านเราก็ได้ที่อาจจะผ่อนคลายมาตรการบางอย่าง อาจจะผ่อนคลายเรื่องของการล็อกดาวน์ลง นะครับของบ้านเรานี่เคอร์ฟิวอาจจะไม่ต่อก็ได้สิ้นเดือนนี้หรือว่าจะต่อไปอย่างเก่งก็จะมา15วัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ต่างๆมันเริ่มจะดูดีขึ้นเศรษฐกิจมันเริ่มที่มีบางส่วนที่มันเริ่มมาขยับเริ่มมาขับเคลื่อนได้ขึ้นมีการเริ่มกลับมาเปิดธุรกิจได้ นะครับแล้วก็เริ่มค่อยทยอยถ้าไม่มีเหตุการณ์แทรกซ้อนไม่มีอันนี้ในมุม scenario ที่ยังเป็นแฟลตนะครับที่มันลงมาแล้วมันไม่มีเหตุการณ์อะไรเข้ามาแทรกซ้อน กิจกรรมต่างๆมันจะค่อยเริ่มกลับมาแต่มีอะไรบอกมันฟื้นนะเพราะมันต้องมีการรักษา ตัวนะครับช่วงพักฟื้นนะครับไปไตรมาส3จะเป็นช่วงการพักฟื้นไตรมาส2แน่นอนครับผลประกอบการก็ยังออกมาไม่ดีและน่าจะแย่ที่สุดของปีด้วย ก็จะเริ่มตรงนั้นเราก็จะมองว่ามันน่าจะต่ำสุดไปแล้วนะครับพอต่ำสุดไปแล้วเนี่ยมันดาวไซด์มันก็เริ่มจำกัดมันก็ยิ่งเป็นจังหวะของการที่ เข้าไปลงทุนได้อีกรอบหนึ่งเหมือนกัน นะครับ แต่อย่าลืมนะฮะตลาดมักจะมองล่วงหน้าไงถ้าเขามองแบบอย่างที่ผมมองอย่างเงี้ยวันนี้ก็ควรจะต้องเริ่มเก็บแล้วถูกปะเพราะ ดาวไซด์เราเห็นว่ามันจะไปลงแค่ไหนแล้วไงอาจจะเป็นการทยอยทยอยทยอยแล้วก็สะสม คือหุ้นจะยังไม่ขึ้นนะแต่ว่ามันจะอยู่แบบนี้ราคาจะไม่สูง นะครับเราจะได้ของถูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งตลาดมันเริ่มฟื้นแล้วตลาดก็จะเล่นล่วงหน้า พอหมดไตรมาส2ไตรมาส3ตลาดเริ่มนิ่ง นะครับตลาดเริ่มนิ่งอาจจะเริ่มขยับตัวขึ้นได้บ้างเพราะมองแล้วว่าไตรมาส4หรือปีหน้าเนี่ย น่าจะฟื้นแหละนะครับยิ่งตอนนี้เนี่ยระดมสภาพกำลังเม็ดเงินสภาพคล่องต่างๆมันเข้ามาเต็มมากมายเลยอ่ะมันไม่รู้จะไปไหนอ่ะนะมันก็ต้องวิ่งเข้าหาสินทรัพย์เสี่ยงที่เรามองว่าสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วอ่ะ ตลาดหุ้นยังเป็นแหล่ง สร้างผลตอบแทนที่ดีที่สุดในโลกนะครับอันนี้ต้องยอมรับนะครับตลาดหุ้นนี่มันยังคงเป็นจุดเป็นการลงทุนที่สร้างผลตอบแทนที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เพราะไงเม็ดเงินเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการวิ่งเข้ามานะครับและยิ่งตลาดหุ้นไหนที่ บ้านเรายกตัวอย่างบ้านเราก็ได้บ้านเราเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งนะครับถึงแม้บางทีอาจจะต่างชาติยังขายอยู่ก็ตามนะครับแต่ถ้ามองในแง่ของปัจจัยพื้นฐานประเทศแล้วเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับทุนสำรองระหว่างประเทศเราค่อนข้างเยอะแล้วการแก้ไขปัญหาในเรื่องของโรคระบาดโควิด -19 เนี่ยครั้งนี้เนี่ยเราทำได้ค่อนข้างดีนะครับเราทำได้ค่อนข้างดีเพราะนั้นความเชื่อมั่นเหล่านี้มันจะถูกสะสมพอถึงเวลาเนี่ย นักลงทุนก็จะเชื่อมั่นโดยเฉพาะทุนต่างชาติเนี่ยก็จะกลับเข้ามานะครับตอนนั้นเนี่ยตลาดมันก็จะกลับสู่ความร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับในหลังวิกฤตเนี่ยตลาดมันก็จะกลับมาแรงทุกครั้งนะครับมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพราะเวลาเกิดวิกฤตแบบนี้เนี่ยตัวของ valuation มันถูกปรับลดลง นะครับมันถูกปรับลดลงถ้ามันสามารถ ปรับลดลงต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเวลามันกลับมันจะกลับเร็วมันจะกลับแรงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยหลังจากที่มันลงมาแล้วเนี่ยปัจจัยพื้นฐานมันปรับตัวลงมาด้วยหรือเปล่าคือมันได้รับผลกระทบในวิกฤตนั้นด้วยหรือไม่มากน้อยแค่ไหน ถ้าธุรกิจเปลี่ยนเลยหรือแย่ลงไปเลยเนี่ยอันนี้ก็ ต้องตัดทิ้ง นะครับแต่ถ้าธุรกิจได้รับผลกระทบน้อยนะครับแล้วโอกาสที่จะมีหลังจากการกลับมาขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ย ธุรกิจกลับมาเติบโตได้อันนี้น่าสนใจอันนี้ต้องเฝ้าระวังให้ดีเพราะจะเป็นการ turn กลับมาที่ค่อนข้างแรง นะครับหุ้นเหล่านี้แหละที่จะสร้าง เศรษฐีขึ้นได้เป็นชั่วข้ามคืนในวิกฤตมีโอกาสเสมอนะครับแล้วก็มักจะสร้าง มหาเศรษฐี ขึ้นมาในทุกๆรอบนะครับ ในทุกๆรอบเพราะนั้นก็หวังว่าท่านผู้ชม นะครับก็คงจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเรื่องราวที่นำมาพูดคุยให้ฟังกันนะครับก็ไม่เบื่อนะครับ work from home แบบนี้ไปนะครับวันนี้วันศุกร์ ภาพของตลาดก็น่าจะระวังกันนิดนึงนะครับเพราะมันลงมาเมื่อวานนี้แทบจะลงของวัน มีโอกาสอาจจะมีแรงลงไปอีก ผมก็ว่ามีโอกาสที่จะหลุดลงไปได้นะ <laughs> เสียวๆนะครับมองไม่ได้มองว่าน่ากลัวอะไรนะแต่ว่ามันทรายมันเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะมีจังหวะ rebound ได้นะครับอาจจะมีจังหวะ rebound ได้เพราะปัจจัยแวดล้อมปัจจัยลบอะไรมันไม่มีมันอาจจะมีลักษณะการซื้อกลับ ก็เป็นไปได้นะครับแต่วันศุกร์วันนี้วันศุกร์ไงก็อาจจะ ชะลอการลงทุนบ้างบางส่วนนะครับก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่บางตัวตอนนี้ขึ้น XD ด้วยนะครับก็อาจจะขายตอน XD ก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันอยู่แล้วกลุ่มพลังงานราคาน้ำมันยังไม่ฟื้นนะครับ ก็เพราะนั้นก็คงจะไม่ใช่กลุ่มที่จะคาดหวังว่าจะช่วยเข้ามาพยุงตลาดอะไรได้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ มองนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวไงวันจันทร์เรากลับมาคุยกันใหม่แล้วก็แล้วกันนะครับเสาร์อาทิตย์ก็อย่าลืมติดตามสแกนหุ้นครับออกอากาศเช่นเดิมนะครับวันอาทิตย์ก็เจออาจารย์ศิปกรขาวสะอาดนะครับส่วนวันอาทิตย์วันเสาร์เจออาจารย์ศิปกรขาวสะอาดส่วนวันเสาร์เนี่ยก็ ฟังผมนะครับในช่วงที่2แล้วก็ที่3ก็จะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งรวมถึงมีหุ้นตัวไหนมาคุยให้ฟังแบบสั้นๆกระชับกระชับนะครับในวันอาทิตย์ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ฟังอาจารย์เจริญมีคำถามก็ฝากเข้ามานะครับก็ไปถามกันไปคุยกันต่อนะครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะครับ นิดนึงนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับเร็วๆนี้นะครับน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าก็จะมีรีวิวหุ้นตัวหนึ่งนะครับเอาบอกไว้เลยนะครับเป็นหุ้น North East Rubber นะครับ North East Rubber หรือ NER นะครับ เราก็จะมีคลิปนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการ มันทำอยู่นะครับ ก็จะมีเรื่องราวนะครับว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจอย่างไรซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นหุ้นที่ติดตามมานานนะครับ ลักษณะของหุ้นเนี่ยถ้าใครไปดูในธุรกิจของเขาเนี่ยอาจจะดู แตกต่างนะครับมันแตกต่างจากกลุ่มที่เขา ทำธุรกิจยางพาราถ้ามองแบบกลุ่มรวมเนี่ย อาจจะมองว่าเขาไม่ได้ใหญ่อะไร ก็ดูแล้วเป็น commodity ที่ไม่น่าจะมีการเติบโตหรือมีความน่าสนใจนะครับถ้าไม่ใช่ช่วงไม่ใช่รอบของเขานะครับแต่ในตัวของ NER เนี่ยมีสิ่งที่พิเศษมากกว่านั้น ธุรกิจเขาแตกต่างนะครับอันนี้บอกเลยแตกต่างนะครับแต่แตกต่างอย่างไรท่านต้องไปตามชมกันเองนะครับคลิปนี้จะปล่อยในราวๆวันอังคารหน้านะครับก็ฝากท่านผู้ชมติดตามกันด้วยละกันนะครับแล้วก็ติดตามช่องนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราจะเอามา ดูเป็น sample ด้วยนะครับแล้วก็ จะอัปเดตข้อมูลตลอดนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามกันไว้กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับกันไว้นะครับในช่อง YouTube อันนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมติดตามกันละกันนะครับแล้วเดี๋ยววันจันทร์มาอัปเดตให้ฟังอีกว่าสถานการณ์หุ้นตัวนี้ไปถึงไหนนะครับมีความน่าสนใจอย่างไรอาจจะเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับแล้วไปดูของจริงเนี่ย วันอังคารนะครับอย่าลืมติดตามกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมชัดปันทิติเวช ก็คงต้องอำลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ